มีแฟนเพจทักมาถามผมเขาบอกว่าพี่ครับยิ่งรวยยิ่งเหนื่อยจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราคิดว่ายิ่งรวยและจะยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยและจะยิ่งไม่มีเวลาความคิดแบบนี้มันจะปิดกั้นความสำเร็จของเรามาทำให้เราไม่อยากที่จะประสบความสำเร็จมันทำให้เราไม่อยากที่จะรวยเพราะเราคิดว่ารวยไปก็เหนื่อยเปล่าๆสิ่งแรกที่ต้องปรับคือเรื่องของความคิดก่อนไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะรวยไม่ว่าจะจนเหนื่อยหมดแหละในตอนช่วงเริ่มต้นในการที่เราจะสร้างชีวิตสร้างฐานะแน่นอนคุณต้องยอมแลกคุณอาจจะเหนื่อยอาจจะลำบากมันเป็นเรื่องปกติแต่ในตอนที่คุณเริ่มประสบความสำเร็จขึ้นถ้าคุณบริหารจัดการเวลาได้ดีคุณจะมีเวลาอีกเยอะแยะมากการที่เรายิ่งรวยยิ่งเหนื่อยอาจจะเป็นการที่เราบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างไม่ดีเราต้องทำเองทุกอย่างไม่กล้าที่จะปล่อยงานไม่กล้าที่จะมอบหมายงานให้กับทีมงานและคุณมีความกลัวอยู่ในใจกลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ประสบความสำเร็จกลัวว่าวันใดวันหนึ่งคุณจะล้มเหลวคุณก็เลยต้องทำด้วยความหวาดระแวงยิ่งรวยแบบนั้นจะยิ่งเหนื่อยแต่ถ้าเกิดคุณบริหารจัดการเวลาได้ดีคุณบริหารจัดการทีมงานได้ดีคุณทำเฉพาะงานที่สำคัญและไม่มีใครทำแทนคุณได้งานอะไรที่คนอื่นทำได้คุณปล่อยให้ทีมงานเขาทำคุณต้องเชื่อใจในตัวเขาอย่างตัวผมแน่นอนผมไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างทำทุกแผนกได้ผมจะจ้างคนเก่งๆมาบริหารและผมเชื่อว่าในการที่ผมจ้างคนเก่งๆเขาทำงานเก่งกว่าผมแน่นอนเพราะเขาอยู่ในสายงานนั้นอย่างแท้จริงพอเราจ้างคนเก่งๆมาทำงานแน่นอนงานเราเบาขึ้นงานเราไหลลื่นมากยิ่งขึ้นทำให้เรามีเวลามากขึ้นไม่ใช่ว่าเรามีเวลาแล้วเราจะขี้เกียจไม่ทำอะไรเราก็จะมีเวลาที่จะคิดหาไอเดียในการต่อยอดธุรกิจต่อว่าทำยังไงให้มันเพิ่มพูนมากขึ้นทำยังไงให้ธุรกิจเราเติบโตมากขึ้นถ้าเราบริหารจัดการเวลาได้ดีแน่นอนเราจะมีเวลาได้มากขึ้นและเรื่องของความเครียดหรือความกดดันสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราไม่มีเวลาเรามัวแต่หวาดระแวงเรากลัวว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จเรากลัวว่าวันใดวันหนึ่งเดี๋ยวมันจะล้มเหลวเราก็เลยหวาดระแวงเลยทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองไม่กล้าที่จะเชื่อใจและไว้ใจคนอื่นๆเพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อใจและไว้ใจและวางใจเลยว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนและถาวรเมื่อคุณมีสภาวะอารมณ์ที่ดีคุณเชื่อใจไว้ใจในความสำเร็จที่คุณต้องการคุณจะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างราบรื่นเลยสรุปเลยการที่บอกว่ายิ่งรวยยิ่งเหนื่อยนั่นคือผมบอกเลยว่าผิดถ้าคุณทำไม่ถูกต้องคุณทำผิดวิธีคุณทำอะไรคุณก็เหนื่อยหมดแหละเพราะฉะนั้นเปลี่ยนความคิดตัวเองบอกเอาไว้เลยว่าเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนและถาวรยิ่งประสบความสำเร็จขึ้นยิ่งรวยมากขึ้นคุณจะยิ่งสบายคุณจะยิ่งต่อยอดต่อเงินได้มากมายมากยิ่งขึ้นผมเคแมนครับเด็กช่างร้อยล้าน